My lady, she move her body, she move her body. ออกร่าเริงในยามราตรี
Tiểu thơ tinh tình tinh tế tự tâm tất thật thà thẳng thắn thôi thì tôi tơ tưởng tương tư thao thức thầm thích thầm thương.
สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเป็นเอกราชจากฝรั่งเศสเมื่อปี 1945 และรวมประเทศเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เมื่อปี 1976 ผ่านมาแล้วเพียง 49 ปีที่เวียดนามได้พัฒนาชาติของตัวเองขึ้นมา เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินวลีนี้เดี๋ยวเวียดนามก็จะแซงไทยบอกได้เลยว่าดูคลิปนี้จบถ้าหากไทยไม่รีบผลักดันตัวเองก็ไม่แน่งั้นเราไปเปรียบเทียบข้อมูลแบบหมัดต่อหมัดกันดูว่าปัจจุบันเวียดนามไปถึงไหนกันแล้วถ้าพร้อมกันแล้วเริ่ม เริ่มจากขนาดพื้นที่ของประเทศไทยนั้นใหญ่กว่าเวียดนามกว่า 513,120 ตารางกิโลเมตรอันดับที่ 51 ของโลกใบนี้ส่วนเวียดนามนั้น 331,230 ตารางกิโลเมตรอันดับที่ 67 ของโลก ส่วนประชากรของไทยนั้นน้อยกว่าเวียดนามอยู่ที่ 71 ล้านคนและเวียดนามนั้น 100 ล้านคน อายุเฉลี่ยของประชากรในปัจจุบันเฉลี่ยแล้วอายุประชากรไทยคือ 41.5 ปีส่วนเวียดนามนั้น 33.1 ปีอยู่ในวัยกำลังขึงขังทำงานไฟแรงสุดๆและเรทอัตราการเกิดอย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าประชากรไทยไม่ค่อยนิยมมีลูกกันอัตราการเกิดต่ำ 8.81% ส่วนเวียดนามนั้น 14.69% ประวัติศาสตร์การเมืองประเทศไทยเป็นประเทศเอกราชไม่เคยตกเป็นอาณานิคมส่วนเวียดนามนั้นตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสก็เลยมีวัฒนธรรมของฝรั่งเศสหลงเหลืออยู่บ้างเช่นอาหารการกินรวมไปถึงตัวอักษรของเวียดนามก็ใช้ตัวอักษรโรมัน ระบบการปกครองของไทยเป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญของเวียดนามพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียว คะแนนคุณภาพชีวิตคะแนนเต็ม 100 เสถียรภาพทางการเมืองของไทย 67 ของเวียดนาม 70 นั่นหมายความว่าเสถียรภาพทางการเมืองของเวียดนามดีกว่าไทย สิทธิของพลเมืองของไทย 43 คะแนน เวียดนาม 35 สิทธิของคนไทยดีกว่าเวียดนาม คะแนนสุขภาพของไทย 58 เวียดนาม 52 ค่าครองชีพไทย 57 คะแนน เวียดนาม 63 โดยรวมแล้วค่าครองชีพของเวียดนามดีกว่าไทยเล็กน้อย มาถึงยกเศรษฐกิจเรื่องใหญ่กัน รายได้เฉลี่ยของประชากรคนไทยรายได้เฉลี่ยต่อปีตกอยู่ที่ 260,000 บาทและเฉลี่ยต่อเดือนคือเดือนละ 21,000 บาทส่วนเวียดนามนั้นเฉลี่ยต่อปีตกปีละ 157,000 บาทและตกเดือนละ 13,000 บาทย้ำนี่คือรายได้เฉลี่ยไม่ใช่ค่าแรงขั้นต่ำ หนี้สินของรัฐบาลกลางของไทย 64.5% เวียดนาม 33.6 คะแนนคอร์รัปชันการโกง ความโปร่งใสของรัฐ อันดับยิ่งสูง นั่นหมายความว่าคอร์รัปชันสูง ของประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 107 ส่วนเวียดนามนั้นอยู่ในอันดับที่ 88 อย่างที่เพื่อนๆคิดกันเลยว่าอันดับคอร์รัปชันของเวียดนามนั้นอยู่ต่ำกว่าไทย ขนาด GDP ของไทยราว 545.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เวียดนาม 476.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และอัตราการเติบโตของ GDP ในปี 2025 จากการคาดการณ์ของ IMF และ World Bank ของประเทศไทยจะอยู่ที่ 1.8 ถึง 2.9% ส่วนของเวียดนามนั้นพุ่งสุดๆ 5.8 ถึง 6.8% และปัจจัยสนับสนุนหลักที่ผลักดันเศรษฐกิจของประเทศไทยก็ยังพึ่งการท่องเที่ยวและการบริโภคภายในประเทศ ส่วนเวียดนามนั้นเน้นการส่งออกการลงทุนจากภาครัฐ การผลิต โดย 25% ของการส่งออกทั้งหมดของเวียดนาม คือซัมซุง เรียกได้ว่ามือถือซัมซุงอุปกรณ์ซัมซุงที่เราใช้อยู่หลาย ๆ ตัวนั้นผลิตขึ้นที่เวียดนาม นอกจากนี้ที่เวียดนามรัฐบาลส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศสุด ๆ มีโรงงานประกอบและทดลองชิป Intel ตั้งอยู่ที่โฮจิมินห์ โรงงานผู้ผลิตอุปกรณ์ให้กับ Apple อย่าง Foxconn Luxshare ผลิตชิ้นส่วนของ iPhone iPad AirPods MacBook ก็อยู่ที่เวียดนาม นอกจากนี้ก็ยังมีโรงงานใหญ่อย่าง LG Electronics Nike Adidas Puma Under Armour New Balance H&M Zara Uniqlo Panasonic Canon และโรงงานอื่นๆ ไปตั้งอยู่ที่เวียดนาม ตัดภาพมาในส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน ความยาวถนนของประเทศไทย ราว 72,989 กิโลเมตร ของเวียดนามนั้นขนาดสั้นลงมาหน่อย คือ 570,448 กิโลเมตร ความยาวทางรถไฟของไทยก็ยาวกว่า คือ 4,127 กิโลเมตร ของเวียดนามราว 2,600 กิโลเมตร รถไฟฟ้าในเมืองใหญ่ ที่ประเทศไทยนั้นมี BTS SkyTrain ความยาว 70.05 กิโลเมตร MRT 71.61 กิโลเมตร Monorail 64.9 กิโลเมตร Airport Rail Link 28.6 กิโลเมตร รถไฟฟ้าชานเมือง 41 กิโลเมตร รวมๆกว่า 276.15 กิโลเมตร หรือราว 190 สถานี ส่วนของเวียดนามนั้นมีฮานอยเมโทร 21.6 กิโลเมตร 20 สถานี โฮจิมินห์ซิตี้เมโทร 19.7 กิโลเมตร หรือ 14 สถานี รวมทั้งหมดของประเทศเวียดนามกว่า 41.3 กิโลเมตร หรือ 34 สถานี ตัดภาพมาดูกองทัพกันจำนวนกองกำลังทหารไทยคร่าวๆราว 368,050 นาย ของเวียดนาม 450,000 นาย ความแข็งแกร่งทางทหารของไทยอยู่ในอันดับที่ 25 เวียดนามอยู่ในอันดับที่ 23 และนี่ก็คืออันดับโลก คุณภาพชีวิต ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 35 ของโลก เวียดนามอยู่ในอันดับที่ 38 ไล่เลี่ยกันสุดๆ ระบบสาธารณสุขแต่ละประเทศของไทยนั้นถือว่าดีกว่าเวียดนามมาก อยู่ในอันดับที่ 9 เวียดนามอยู่ในอันดับที่ 57 อิทธิพลทางวัฒนธรรม ประเทศที่สามารถเผยแผ่วัฒนธรรมไปได้มากที่สุดของไทยนั้นดีกว่าเวียดนามอยู่ในอันดับที่ 21 เวียดนามอันดับที่ 56 ประเทศที่มีความสุขมากที่สุด เวียดนามนั้นดีกว่าไทย ไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ 58 เวียดนามอยู่ในอันดับที่ 54 ก็ถือว่าไล่เลี่ยกัน จำนวนประชากรที่เต็มใจรบเพื่อชาติเมื่อเกิดภัย ซึ่งของไทยนั้นถือว่าอยู่ในอันดับที่สูงมาก 72% แต่เวียดนามนั้นสูงมากกว่า 89% ดัชนีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ 66 ของโลก ถือว่าสูงมาก ส่วนเวียดนามนั้นอยู่ในอันดับที่ 107 ถือว่าสูง อันดับประเทศที่ดีที่สุดในโลก ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 28 ส่วนเวียดนามนั้นอยู่ในอันดับที่ 44 ประเทศที่เป็นประเทศการท่องเที่ยวที่ดีที่สุด ไทยอยู่ในอันดับที่ 7 เวียดนามอยู่ในอันดับที่ 41 แหมเมื่อได้เห็นข้อมูลเหล่านี้ เรียกได้ว่าเรื่องที่เด่นสุดๆของเวียดนามนั่นก็คือเศรษฐกิจของเวียดนามโตวันโตคืนขึ้นเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ข่าวสารด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Super Thanks มาให้แอดตลอด เป็นกำลังใจและค่ากะปิน้ำปลาให้แอดได้ดีสุดๆ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ